โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Survival นะครับในแมปทะเลทรายนะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับช่วงแรกของเราก็จะเป็นการฟักไข่นะครับมังกรสายฟ้ากันก็แล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่าผมอยากจะได้ตัวเมียเหลือเกินจะได้เอาไปผสมพันธุ์นะครับกับตัวผู้ที่บ้านโอเค เริ่มภารกิจกันเลยครับ ไข่อยู่ในตัวอีกาเอามาก่อนเลยครับผมแล้วก็มาวางไข่นะครับไว้ตรงกลางตรงนี้เลยครับ โยนลงไปครับ ทีนี้ก็จะจุดไฟเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดกดเก็บมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจุดไฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปโดนเก็บไข่มาอีกนะครับ ทีนี้ก็โยนทิ้งลงไปใหม่ อุณหภูมิตอนนี้ไม่น่าจะได้ครับจนกว่าผมจะจุดไฟครบนะครับ จุดให้หมดเลย เป็นไงหนาวไปนะครับ ต้องคอยดูที่ไข่ให้ดี ได้ไหมได้ไหมโอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับแต่ผมจะจุดให้ครบเลยนะครับกันพลาดครับผม จุดไป จุดให้หมดเลยครับ ไข่ลูกนี้ที่เราได้มาเลเวล132เลยนะครับ ใช้ได้เลยครับเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในบ้านเลยนะเนี่ยอันนี้ครับ ทีนี้ก็ไปหานมกันเลยครับผมระหว่างที่เรารอมันฟักนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเจออัลฟาเราก็จะฆ่าอัลฟานะครับแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล่อไวเวิร์นตัวเมียมายิงก็ได้ครับชิวๆมากมาย สำหรับไวเวิร์นตัวเมียนะครับถ้าเราฆ่ามันตายเราจะไม่ได้นมนะครับนอกจากว่าเราจะยิงมันให้สลบนะครับผม ส่วนอัลฟานี่ก็ได้นมนะครับทุกตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเมื่อวานบังเอิญว่าผมไปกินมันซะก่อนก็เลยไม่ได้นมเลยครับ โอเคเจออัลฟาพอดีเลยครับเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าอีกาก็น่าจะไหวเลเวล72นะครับผม ไปตามพี่มาน้อง เอาอีกามาง่ายกว่าครับ มาด้านนี้มาด้านนี้ สู้กันด้านนอกโอเคกว่า ผมว่ามังกรไฟนี่แหละง่ายเวลามันตามเรามันจะโจมตีเราไม่ทันนะครับ จิกไปจิกไปแบบชิวๆครับ สบายๆแน่นอน คืออยู่ลักษณะเนี้ยโอเคครับมันตีเราไม่โดนอยู่แล้วถ้าใคร damage น้อยก็แค่วนไปวนมาครับนานหน่อยแต่ว่าฆ่ามันได้แน่นอนครับผมเรียบร้อยครับ อย่าให้มันมาหลายตัวอย่างเดียวโอเค มันหล่นไปแล้วครับทีนี้ก็ไปเก็บนมกันเลย เมื่อวานพลาดไปนิดเดียวเสียดายมากมายครับ ไม่งั้นผมก็น่าจะได้นมมาประมาณ100นะครับ เก็บมาให้หมดเลยโอเค เรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็เอานมทั้งหมดนะครับมาใส่นกเลยครับ เฮ้ยนมอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยว นมที่เก็บมาเมื่อกี้ไม่มาด้วยครับอะไรวะเฮ้ย หรือว่าผมไปกดผิดกดทิ้งหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ไงอันนี้น่าจะเป็นนมไปกดผิดกดทิ้งมั้งโอเคเก็บมาก่อนนะครับ โอเคได้นมมาครบแล้วนะครับตอนนี้ทีนี้ก็เอามาฝากไว้ที่อีกาก่อนนะครับ มันจะได้เน่ายากๆหน่อย ใส่เข้าไปเลย โอเคได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยนม50ขวดนะครับ ทีนี้ก็กลับไปจุดที่เราฟักมังกรกันเลยไม่แน่ใจว่ามังกรเราจะฟักเสร็จหรือยังนะครับ ทางด้านนี้โอเคครับ อีกไม่นานก็จะถึงแล้วด้านหน้ามีศึกด้วยจัดไปแจมด้วยทีเดียวตาย5สะใจ ก็เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากที่เราฟักมังกรเสร็จก็จะไปจับจิงโจ้กันครับ จิงโจ้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เฮ้ยอีแหลงอีแหลงอีแหลงวุ่นวายจัดไปก่อนครับโอเคครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ลูกมังกรจะฟักเสร็จแล้วนะครับ เลเวล132แจมแจม ผมว่าสีเหมือนตัวเดิมเลยเนี่ยได้ตัวผู้ด้วยโอ้โหอะไรวะ ได้ตัวผู้นะครับผมเสียดายครับ เป็นเพศเดียวกัน ไม่เป็นไร การจะฟักให้เป็นตัวเมียมก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม ทีนี้ก็เอานมออกมาเลยแล้วกัน ใส่ไปหมด50ขวดนี่แหละใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับลองดูครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง ยังไงก็ต้องลองครับผม อัดเข้าไปเลย50ขวด เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยนะครับผมจะไม่กลับมาดูแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูไปจับจิงโจ้กันเลย Disable Wandering ไปก่อนนะครับผม Wandering Wandering โอเคอันนี้นะครับ มี command อะไรด้วยเนี่ย อ๋อมีแบบ Special Attack ด้วยเหรอ เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่หรือเปล่าไม่รู้ครับตรงนี้ตอนแรกไม่มีครับผม ตัวอื่นมีหรือเปล่าเนี่ยลองดูตัวอื่นดูดิ ตัวอื่นไม่มีนะครับเดี๋ยวดูทีเล็กดูก่อนนะครับทีเล็กมีไหม ทีเล็กไม่มี อ๋อมังกรนี่สามารถที่จะเปิดนะครับ Special Attack ได้ครับ เจ๋งเจ๋งไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับ เอาเป็นว่ามังกรเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยทีนี้ก็ไปจับนะครับจิงโจ้กันต่อเลยส่วนทีเล็กก็เดี๋ยว set aggressive ไว้เลยนะครับ จะได้ป้องกันลูกมังกรได้ด้วยครับผม เก็บขี้มาขี้อันนี้ก็จำเป็นมากในการทำปุ๋ยนะครับรู้สึกว่าวันก่อนผมจะหมักปุ๋ยเอาไว้ได้2ถุงนะครับทีนี้ก็ไปหาพวกเห็ดก่อนดีกว่านะครับไม่ก็ rare flower ผมรู้สึกว่ามันจะกินเห็ดกับ rare flower นะจิงโจ้ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับรู้แต่ว่ามันกระโดดเหวมาเนี่ยโอ้โห คีบได้หรือเปล่าเนี่ยลองคีบจิงโจ้ดูที่คีบได้ไหมคีบได้อยู่ครับเลเวล8เอามาฆ่าเล่น ก่อนอื่นต้องหาเห็ดก่อน ผมไม่มั่นใจว่า rare flower ใช้ได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆใช้เห็ดได้แน่นอน เห็ดรู้สึกว่าจะได้จากพวกคริสตัลนะครับคริสตัลก็จะอยู่บริเวณหุบเขาทั่วไปยิ่งสูงก็ยิ่งมีเยอะครับผม ภูเขานี้มีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะหากันเรื่อยๆนะครับ โอเคเจอเลยครับ หาไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น pickaxe นะครับทีนี้ โอเค ขอให้ได้ rare flower เยอะทำไมมีสีทองด้วยก็ไม่รู้เนี่ย rare flower ได้มานิดเดียวเองครับผม แต่ได้คริสตัลมาเพียบเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหากันทีละนิดทีละหน่อย คริสตัลก็เก็บไว้ในตัวอีกาเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วผมก็ต้องการเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันก่อนที่เราขาดไปผมก็หมดไง ผมคิดว่าอยู่ในตัวเฮเลนแต่ปรากฏว่าไม่มีนะครับ โอเคอัพน้ำหนักไป 5,000 เลยครับ เดี๋ยวบินดูให้ทั่วก่อนนะครับว่าหมดหรือยัง ยังไม่หมดเนี่ยตรงนี้มีอีกโอเค ดูเหมือนว่าจะมีหลายจุดได้อยู่ หาเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไร ไปด้านหน้าต่อเลยครับ ด้านหน้ารู้สึกก็ยังมีอีกนะครับแล้วก็มีโกเลมด้วยครับถ้าสังเกตดีๆหินก้อนเหลืองๆทองๆตัวนู้นผมว่าโกเลมแน่นอนเลยครับชัวร์ๆ แต่ว่าไอ้คริสตัลสีทองนี่ผมเห็นมันก็ให้ของเหมือนกันนะแต่ว่ามันดันเป็นสีทองนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่าโกเลมออกมาแล้วครับผม โอ้โห แสดงว่ามีตัวอะไรไปโดนมันแน่นอนเลยครับ พวกหินนี่ทิ้งไปนะครับเก็บคริสตัลอย่างเดียวพอ โอเคเอาเลยครับตอนนี้ยุ่งแล้วครับผมโอ้โหผมโดนจู่โจมโดนมังกรไฟเนี่ยครับ เลือดเกือบหมดเลยครับผมเดี๋ยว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  เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย กำลังจะไปเลเวล124ด้วยครับไม่น่าเชื่อครับ เลือดจาก 2,000 เหลือ600ครับผมโอ้โห โคตรแรงมากครับบอกได้เลยว่าโคตรแรงจริงๆครั้งหนึ่งของมันนี่จะทำให้เราเสียเลือดได้ประมาณแบบว่า 30-40% เลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมเลือดประมาณ 200-300 นี่น่าจะตายไปแล้วครับโชคดีว่าผมมีเลือดเยอะเลยรอดมาได้ หวุดหวิดมากมาย ตรงนี้ไม่มีคริสตัลนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนจุดก่อน ทีนี้ก็ต้องมารีเลือดกันอีกพักหนึ่งอีกครับผม เลือดมันเยอะมันก็รีนานหน่อย เวลามันรีเลือดมันก็จะหิวง่ายนะครับอันนี้คือข้อเสียของมันจัดไปคาโน่เรียบร้อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับไปที่บ้าน craft ที่ขี่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวต้องเรียน engram ก่อนนะครับ Procoptodon โอเค craft ใน smithy นะครับผม เข้าไปด้านในกันเลยครับ อุปกรณ์จะใช้อะไรบ้างจำไม่ได้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย Procoptodon อันไหนอันไหน อ๋อรู้สึกว่าจะขาด pelt นะครับ pelt จริงๆก็น่าจะมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูพวกไดโนเสาร์ด้านบนนะครับผมว่าต้องมีแน่นอน ในตัวอีกามีบ้างหรือเปล่าเนี่ย ดูในตัวอีกาก่อนนะครับ pelt มีไหม พิมพ์หาเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวพลาดครับผม ในตัวอีกาไม่มี pelt นะครับ โกเลมเรามีไหมผมว่าโกเลมไม่น่าจะมีเพราะว่าวันก่อนผมกดทิ้งของไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันเลยดีกว่า มังกรด้านบนน่าจะมี ไม่แน่ก็อาจจะอยู่ในตัวซากินี่ครับ ซากิมันก็ไปฆ่าตัวอะไรมาหลายตัวเช่นกันครับผม ซากิมี pelt ไหมลูกเฮ้ pelt ไม่มีครับ pelt นี่หายากจริงเดี๋ยวเอาเป็นว่า up level ให้กับปิกาจูกันบ้างดีกว่านะครับ เพิ่มเลือดไปเพิ่ม damage หลักๆเลยผมว่าเลือดโอเคกว่าอัดเลือดไปเลยครับ จะได้เลือดเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เพิ่มเลือดไปก่อนครับผม เดี๋ยวต้องเอาอาหารมาใส่ด้วยนะครับไม่งั้นมันตายแน่นอน เลือดได้ 5,000 นะครับ259ครับ อาหารตอนนี้ก็เบอร์รี่ผมไม่มีเลยนี่ เดี๋ยวค่อยลงไปเอาด้านล่างนะครับอัพไปก่อนไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไงมันก็ไม่ตายอยู่แล้วครับผม เพิ่มเลือดไป ไอตัวนี้เอา damage เยอะๆหน่อยมั้งตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเมีย จริงๆแล้วตัวเมียไม่ต้อง damage เยอะอะไรมากมายนะครับผมก็กดผิดผมคิดว่ามันเป็นตัวผู้นะเนี่ย อัดเลือดไปครับผมเลือดได้ 4,590 สำหรับตัวเมียนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวใช้นกเลยครับ ขึ้นทางนี้เลย โอเค ลงไปเอาเบอร์รี่มาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม จัมโบ้อยู่ทางนี้ โอเค ขอเบอร์รี่มาให้พี่หน่อย เอามาสัก 200-300 ก็น่าจะพอครับเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เอาเบอร์รี่ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับไปป้อนให้กับเจอบอหรือว่าจิ้งจอกทะเลทรายนะครับ ลงทางด้านนี้เลย เฮ้ยลงยากว่ะ มังกรตัวนี้มันบังเดี๋ยวมาลงทางนี้โอเค ได้แล้วนะครับ ใส่ไปตัวละครึ่งก็แล้วกันครับผม ตามด้วยตัวนี้ต่อเลยขี้ออกมาด้วยเนี่ยเก็บขี้มาด้วยครับ เดี๋ยวจะได้เอาขี้ไปหมักต่อ ขี้มาตัวละโอ้โหกระจุยกระจายกับโดนหน้าพี่เลยเนี่ย ลงไปโอเคทีนี้ก็มาดูเพลกันต่อเลยนะครับว่ามีเพลหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่มีต้องไปล่าครับผม ตัวนี้มี16นะครับ16ผมว่าน้อยไปนะเนี่ย ไม่น่าจะพอนะครับผม มังกรไฟมีเท่าไหร่ลาเซลมี23ครับ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างต่อเลย ไปลงไปดูตั๊กแตนดูดิตั๊กแตนเผื่อจะมี ตั๊กแตนจริงๆแล้วก็ไปบู๊มาเยอะนะครับไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีครับผม ตั๊กแตนอยู่ตรงไหนเอ่ย Terror Bird มีไหม Terror Bird มีอยู่โอเคมีตัวละนิดตัวละหน่อยเองเนี่ย ตัวนี้มีหรือเปล่าตัวนี้ก็มีเฮ้ยตัวนี้มีเยอะโอเค ผมว่าน่าจะพอเลยครับ ตั๊กแตนมีไหมจะได้เก็บไปทีเดียวเลยนะครับ ตั๊กแตนไม่มีเพราะว่าเคลียร์ของไปแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนกันเลย อุปกรณ์ตอนนี้คิดว่าน่าจะพร้อมนะครับ ลงจอดตรงนี้นะครับ อยากจะได้นกตัวเมียนะเนี่ย จะได้ทำให้มันโหดขึ้นเวลาผสมพันธุ์มันจะได้ค่าพลังที่ดีกว่านะครับ ทีนี้ก็คราฟที่ขี่มาเลยนะครับ ถ้าดูผิวเผินก็คือว่า skin ทุกอย่างนะครับเหมือนกับที่ขี่ทีเล็กมากครับผม ตอนแรกผมก็นึกว่าที่ขี่ของทีเล็กเนี่ยที่ผมดูตอนแรกผมไม่ได้อ่านชื่อไงโอเคได้ที่ขี่มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปหาจับจิงโจ้กันเลยดีกว่า ผมว่าเอาเลเวลประมาณ20เห็ด20ก็น่าจะไหวอยู่ครับ น่าจะจับได้แน่นอน เดี๋ยววันนี้เอาซากิไปนะครับ ซากินี่เป็นตัวที่สายโหดมากครับผมรู้สึกว่าเลเวลจะอัพได้อีกเนี่ยโอเคตอนแรกผมก็นึกว่าจะตันแค่นี้นะเนี่ยเพิ่ม damage ไปเลยครับ ไปหาจิงโจ้กัน เฮ้ยมีทีเล็กมา1ตัวครับใกล้บ้านครับผม แหมเมื่อวานมาหานี่หาไม่เจอครับหายากเหลือเกินวันนี้เจอง่ายดายครับ เลเวลดีด้วยครับผมเลเวล48เลย จัดไปเคลียร์ตัวอื่นก่อนนะครับ ผมต้องการทีเล็กประมาณสัก 2-3 ตัวเดี๋ยวติด ต้องออกมาให้ได้ออกมาก่อนออกมาก่อน ฆ่าตัวอื่นนะครับเหลือทีเล็กเอาไว้ จัดไปเพื่อนมา ตายหมดยังเนี่ย เหลือเสือนะครับ คาโน่ก็มาด้วยเหรอจัดไปเพื่อน เสือตายหรือยังเสือยังไม่ตายครับเสือติดอยู่หลังหินครับผมเดี๋ยวต้องจัดเดี๋ยวต้องจัดจัดไปไม่โดนคีบมาคีบมาก่อน มาฆ่ากลางอากาศอย่างนี้เลยง่ายดี คิดว่าทีเล็กตัวนั้นน่าจะไม่ตายเลยครับ จิงโจ้มีไหมจิงโจ้มีไหม เดี๋ยวจะดูใกล้ๆบ้านนี่เลยครับไม่ต้องไปไกลครับผม จิงโจ้เซิร์ฟนี้หาง่ายมาก โอเคครับผมตอนนี้ด้านหน้าเรามี2ตัวนะครับ ตัวไหนเลเวลดีกว่ากันลงไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า ตัวแรกเลเวล48นะครับ ตัวที่2เลเวลเท่าไหร่เลเวล68โอเคเดี๋ยวใช้โบล่าดีกว่านะครับ โบล่าตอนนี้ขาดแทส เดี๋ยวเอาแทสมาก่อน ใช้โบล่าน่าจะโอเคกว่านี่ไงต้นนี้มันให้ยางไม้นะครับใครที่ถามว่ายางไม้ได้จากไหนนะครับได้จากต้นนี้เลยครับผม โบล่า2อันก็น่าจะพอมั้ง ไม่น่าจะยากเย็นอะไรทีนี้ก็เริ่มจับกันเลยหูเดี๋ยว ด้านนู้น Terror Bird เพียบเลยครับผมอุ้ยมาแล้วครับผม เจอเลื่อยไฟฟ้าหน่อยดิมา เข้ามาจัดไปมาดิมาดิ หมดหรือยังหมดหรือยัง ยังไม่หมดจัดไปจัดให้ได้ เดี๋ยวฆ่าพวกนี้ก่อนนะครับ จิงโจ้ค่อยว่ากัน มีตัวนิ่มกับเสือตีกันอยู่เดี๋ยวขอเคลียร์หน่อยนะขอเคลียร์หน่อยนะเคลียร์พื้นที่ก่อนโอ้โหตัวนิ่มพอหลบเข้าไปในกระดองแล้วไม่ตายครับ ลองเลื่อยดูดิว่ามันจะตายหรือเปล่าอุ้ยไม่ตายว่ะ ไม่เข้าครับผม จิงโจ้ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่หายไปเลย เอาตัวสีส้มนี่ครับ ไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวไปคีบมันมาก่อนดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหน ทำไมมันไปไวขนาดนี้วะเนี่ย แค่ผมเผลอแป๊บเดียวนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ทางนี้นะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่เราจะจับไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวต้องบินหามันสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็สีมันก็กลมกลืนกับพวกก้อนหินด้วยครับอาจจะหายากหน่อย ผมว่ามันน่าจะลงมาด้านล่างตรงนี้นะ ไม่น่าจะไปไหนไกลครับ โอเคเจอแล้วครับ อย่ายุ่งวุ่นวายน้องคีบมาก่อน ไปหาจุดที่จับง่ายๆดีกว่าบริเวณนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวมีตัวนู้นตัวนี้เข้ามาเกะกะนะครับ จับตรงน้ำตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าด้านหน้าตรงนี้น่าจะโอเคครับ เฮ้ยมีแมงป่องกับงูนี่ เอาตรงนี้แหละโอเคลงไป ตรงนี้ละเหมาะ โบล่าก่อน ทีนี้ก็เอาโบล่านะครับเกี่ยวขานไว้ครับผมเรียบร้อยครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการยิงลูกดอกยาสลบนะครับยิงด้านหน้าเลยหน้าตาน่ารักมากครับผมจัดไป กี่ดอกจะสลบไม่รู้ เดี๋ยวพอมันใกล้ๆจะขยับตัวได้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นโบล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยิงรัวๆไปก่อน หูเราต้องคอยฟังเสียงให้ดีนะครับว่ามีตัวอะไรเข้ามาด้านหลังหรือเปล่า ตอนนี้ก็โอเคปลอดภัยไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ เป็นไงบ้างสลบหรือเปล่าสลบยากใช้ได้แล้วเนี่ย อุ้ยหลุดแล้วครับ ตาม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 อย่าหนีอย่าหนี ติดไหมติดไหมไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้โบล่าครับผม ห้ามพลาดห้ามพลาด ตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้งจัดไปโอเคโดนแล้วครับ ยิงต่อเลยครับผม ตรงนี้น่าจะยิงหัวไม่ได้แล้ว ยิงหลังไปก็ได้อุ้ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวหมาป่าหมาป่าอย่าเสือกอย่าเสือกเรียบร้อย บังอาจมาก ไม่รู้มันกัดโดนจิงโจ้บ้างหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับจิงโจ้สลบแล้วโอเค รู้สึกว่าจิงโจ้ค่าสลบมันจะลงไวนะครับอาจจะต้องเฝ้าครับผมลงไวมากครับไม่เหมือนทีเล็ก ไอ้พวกทีเล็กอะไรพวกนี้มันจะลงเรื่อยๆแต่ไอ้ตัวนี้แป๊บเดียวก็ลดลงมาประมาณสัก 10% เลยครับ ไม่ถึง1นาทีเลย ระหว่างนี้ก็ไปหาอะไรทำก่อนดีกว่า ไปหาดูว่าบริเวณนี้มันมีคริสตัลหรือเปล่า ผมชอบบรรยากาศบริเวณนี้มากเลยครับมันค่อนข้างจะดูแบบสวยงามดี แจมแจม ด้านบนนี้มีคริสตัลให้ตีบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่มีเลยครับมีแต่ airdrop ลงมาเก็บ airdrop ก่อนก็ได้ สีขาวบางทีก็ได้ของดีนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ โอเคใช้ได้อยู่ แต่ว่าได้ขวานกากไปนิดนึง ไอ้ขวานไม้พวกนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับขวานกระจอกเกินไป จริงๆมันไม่ใช่ขวานไม้มันเป็นขวานหินแต่ว่าด้ามไม้ จัดไปจัดไปเคลียร์พวกนี้ก็ได้มา หมดหรือยังนี่กระจุยไปครับ ผมว่าเลเวลเรายังได้อีกแต่ว่ามันขึ้นยากครับผมเนื่องจากว่า ไดโนเสาร์มันมีแต่ตัวเลเวลน้อยๆไง เพราะว่าในเซิร์ฟนี้ผมพยายามที่จะเพิ่มนะครับเลเวลแล้วแต่มันมีปัญหาก็คือว่าลูกดอกที่เราจะใช้จับมันเนี่ยมันเยอะเกินไปผมก็เลยต้องเอาออกนะครับเวลาเราใช้คู่กับ mod อื่นก็จะทำให้ไดโนเสาร์บางตัวมันไม่เกิดไงผมก็เลยไม่ลงดีกว่า สำหรับ mod ที่จะเพิ่มเข้ามาตอนนี้นะครับผมต้องขอดูก่อนว่ามีตัวไหนนะครับที่ใช้ได้สมบูรณ์แล้วก็เกมไม่มีปัญหานะครับถึงจะลงได้ตอนนี้ก็เล่นกันแบบนี้ไปก่อนนะครับผม ไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเซิร์ฟมันหายเกมมันเข้าไม่ได้นี่ต้องมาเล่นกันใหม่จะวุ่นวายกว่านี้ครับ จิงโจ้ตัวนี้ผมเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะอะไร อะไรเนี่ยโอ้อีแรง มาจะเอาได้มา วุ่นวายจริงๆเลย โอ้โหจิงโจ้ตายเลยครับผมโอ้โห แม่งเอ้ย เจ็บใจมากมายครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเอาตัวสีดำก็แล้วกันนะครับผม โอ้โหอีแรงมาเสียเรื่องเลยครับ อีแรงจิกจิงโจ้ไม่กี่ทีเองตายเลยเหรอเร็วมากมายครับจริงๆมันก็ไม่ได้จิกจิงโจ้หรอกมันจิกผมนี่แหละแต่ว่ามันไปโดนจิงโจ้นะครับ หรือว่าเมื่อกี้เราเสียบโดนจิงโจ้ไม่รู้ผมดูไม่ทัน รู้แต่ว่าผมเซ็งมากตอนนี้ จิงโจ้เมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้แหละน่าจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับโอเคเจอแล้วครับ เดี๋ยวจับตรงนี้เลยดีกว่า ไอตัวนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรอก ตัวนี้เลเวลมันน้อยนะครับ จัดโบล่าไปก่อนเลยไม่โดนด้วยโอ้โหพลาด มันดันเลี้ยวหัวหลบซะก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่โดนอีก อยู่นิ่งๆดีนั่นแหละดีมาก ขยับเขยื้อนอยู่ได้มาเอาใหม่เอาใหม่จัดไป กระหน่ำรัวๆตัวนี้หน้าตาน่ารักสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวเมียด้วยโอ้โห ผมว่าตัวผู้เหมือนตัวเมียมากกว่านะ แต่ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเลเวล48นี่ก็โอเคนะครับจัดไปมายังไม่สลบอีกเหรอเนี่ยสลบยากใช้ได้นี่หว่า ตอนนี้ก็หลายดอกเลยนะครับยังไม่สลบครับผมหนีไปแล้วด้วยอย่าหนีอย่าหนียิงต่อ จะไปไหนจะไปไหน โอ้ตัวนี้วิ่งไวว่ะตัวเมียวิ่งไวมากครับผม โอเคมาสลบตรงนี้กำลังจะใช้โบล่าพอดีเลย ล่วงไปแล้วครับ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวใกล้ๆจะได้แล้วเรากลับมาเจอกันดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็ต้องรอให้มันหิวไปก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ค่าหิวของมันก็ลงมาเยอะพอสมควรเลยครับเดี๋ยวเราใส่เห็ดให้มันกันเลยนะครับ จับได้เลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ใส่เข้าไปเป็นยังไง ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าได้ taming 100% เลยนะครับแจ๋วแจ๋ว โอเคเรียบร้อยครับจับจิงโจ้ได้แล้วทำไมหน้าตาตรงนี้เหมือนหมาจิ้งจอกเลย เมื่อกี้เหมือนจิ้งจอกมากมายครับ โอเคทีนี้ก็เอาเห็ดออกมานะครับรู้สึกว่าหลังจากที่เราจับมันได้นะครับมันจะสามารถกินเบอร์รี่แทนได้ครับผม กินได้อยู่โอเค ทีนี้ก็ใส่ที่ขี่กันเลยครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่ใช้เห็ดมันจะกินเบอร์รี่ได้หรือเปล่าผมก็จำไม่ค่อยได้นะลืมๆนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อก่อนผมเคยจับมันด้วยเบอร์รี่นะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะโอเคแต่ว่าตอนนี้เราจับจิงโจ้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะลองทดสอบพลังนะครับสู้กับตัวไหนสักตัวหนึ่ง สู้กับพาราเซอร์ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะได้มั้ง damage 164นะครับมีเลือด852 speed 100 stamina อยู่ที่674ครับ แต่ speed อยู่ในเกณฑ์โอเคครับมันก้าวขาช้าก็จริงแต่ว่าไวครับผม มี Terror Bird หนึ่งตัวครับด้านหน้าครับลองดูดิสู้กับ Terror Bird ได้หรือเปล่าจัดไปมา โอ้โหไม่ได้ไหวมั้งเนี่ย ไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับต้องลองดูโอ้โหไหวอยู่ แต่ว่า Terror Bird level แค่8เองนะครับ หางตุ้มไหวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองเป็นหางตุ้มดูนะครับ แต่ว่าหางตุ้มนี่บอกได้เลยว่าเลือดเยอะมากครับผมจัดไปเพื่อนจัดไปมา จิงโจ้ตัวนี้กระโดดถีบไม่ได้นะครับถ้าเป็นจิงโจ้ของไอ้นูนากิจะกระโดดถีบได้ด้วยครับโคตรเท่มากมาย จิกไปโขกไปจะเรียกจิกหรือว่าเรียกกัดดีเรียบร้อยครับเจอซากิโอ้โห โดนซากิไปแล้วเดี๋ยวต้อง passive ซากิก่อนนะครับ ซากินี่เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินดีกว่า ถ้าสู้ไม่ได้จริงๆก็ค่อยเรียกมันช่วยนะครับ ตอนนี้เราลุยเดี่ยวไปก่อนเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดไปขั้นหนึ่งนะครับ เฮ้ยทำไมเลือดเราอัพเยอะจังก็ไม่รู้เนี่ย ขั้นเดียวไป 2,200 เลยเหรอ ปกติเลือดมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้เนี่ย ทำไมจิงโจ้มันขึ้นเยอะก็ไม่รู้ครับปกติมันขึ้นนิดเดียวนะรู้สึกว่าบริเวณใกล้ๆนี้จิงโจ้เยอะมากครับผมตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เลเวล12ฆ่าไปก่อนดีกว่าไหม ไล่จิกไป ไอตัวที่เราไม่ได้จับอะวิ่งไวครับดูดิวิ่งโคตรไวเลย แต่อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักเราก็ได้เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเราก็เยอะนะครับ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ตายโอเค อัพน้ำหนักไปอีกดีกว่า โอเคน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่990นะครับ ไวขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาจิงโจ้กลับไปเก็บที่บ้านนะครับจะได้กลับไปดูมังกรนะครับว่ามังกรของเราได้หรือยังนะครับ ระหว่างทางก็เดี๋ยวจะฆ่าเก็บเลเวลไปด้วยดีกว่าเพิ่ม damage ไปอีกสักขั้นหนึ่ง damage ตอนนี้อยู่ที่492นะครับ มาดูกันว่าจะสามารถสู้เทเลเบิร์ดกับเสือแล้วก็หมาป่าได้หรือเปล่านะครับจัดหมาป่าก่อนเลยมา กัดไปกัดไปมา น่าจะได้อยู่มั้งโอเคเรียบร้อยครับ ตีหลายทีหน่อยแต่ว่าฆ่าได้ เทเลเบิร์ดต่อเลยมา เคกไปเคกไป จะลุมก็ได้จะลุมก็ได้เข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา เรียบร้อยครับผมกระจุยครับ สู้ได้แบบสบายๆเฮ้ยเสือมาอีกสองไปเลยมาจัดไปจัดไป กัดรัวๆกัดรัวๆโทนี่ดากอนอย่าเสือกอย่ามาเสือกโอ้โหโดนลุมแล้วครับ มาโคตรเยอะครับผมตอนนี้กัดไปกัดไปมาเรียบร้อยครับสู้ได้แบบสบายๆครับ ด้านหน้าก็มีหมาป่าสีขาวสวยเลยครับกำลังตีกับอีแร้งอยู่นะครับ อย่างนี้ต้องแจมครับผมหมาป่าที่กัดอีแร้งไม่โดนครับวนอยู่ได้ครับผมต้องช่วยครับมา โขกไปโขกไป ผมชอบจิงโจ้ของไอ้นูนากิอ่ะมันสามารถกระโดดถีบได้ ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะครับให้จิงโจ้กระโดดถีบได้โคตรเท่เลย รู้สึกว่าตอนนี้จะมีโกเลมมาบุกที่บ้านผมนะครับแก๊งผมเข้าไปลุมเลยครับ ผมเป็นห่วงแค่จิงโจ้อย่างเดียวเนี่ยต้องขี่จิงโจ้ก่อน จิงโจ้ไม่ปลอดภัยครับตัวอื่นเข้าไปลุยได้จัดการมาเลยเพื่อน ลุมมันลุมมันลุมมัน แรงไม่ช่วยเลยครับผม ไหวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอ้อมไปด้านหลังดีกว่ามั้งด้านหลังน่าจะไม่โดนโจมตีครับ เรียบร้อยครับเสร็จสปาร์ต้าอ๋อไม่ใช่แกลิมิมัสเหรอ โกเลมท้องแดงนี่เลือดเยอะจริงๆครับจัดไปมาจัดไป ตีรัวๆตีรัวๆโอ้โหตีแรงมากครับผม จิงโจ้เสียเลือดมา 20% แล้วครับโดนไปแค่ทีเดียวเท่านั้นเอง ผมตอดด้านหลังมันได้อยู่นะครับ ด้านหลังไม่โดนโจมตีสบายๆอยู่จัดไปเรียบร้อยครับเสร็จเทเลเบิร์ดโอเค นี่ขนาดเลเวลแค่24เองนะเนี่ยไอ้ก้อนนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย สีสันแปลกๆเหมือนจะใช่นะครับไม่ใช่ครับผม โอเคครับผมสำหรับเจ้ามังกรเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อ part หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ